Bonjour bonjour joyeux Noël พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า Décembre วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ มื้อนี้จัดร่วมญาติกันตามปกติ ตามทุกปีเนาะจ้ะพี่น้องมื้อวัน Noël Christmas นี่เราต้องกินข้าวร่วมอ่าครอบครัวอานาพี่น้องร่วมกันแบบเอ่อเขาเอิ้นหยัง เป็นอ่าอ่า Family Time หั้นนะเป็นอันอ่าเป็นวันพิเศษและรวมญาติรวมพี่น้องในครอบครัวของพวกเราเนาะสำหรับวันนี้ก็จัดอยู่บ้านอ่าไอดาเนาะจ้ะแล้วก็มีพี่ชายน้องชายจักหน่อยเพิ่นก็อ่ายกทีมมาร่วมกันอยู่บ้านนี้แล้วก็มีนี่คุณตานะคุณพ่อของไอดาเนาะจ้ะนี่เพิ่นก็นี่น้องสะใภ้น้องสะใภ้เอาอันอันน่ะเตรียมอันอ่าอ่าอาหารทะเลมาเนาะจ้ะซีฟู้ดจัดอ่าใส่ถาดมาแบบสวยงาม อันนี้แม่น้องสะใภ้อันเป็นผู้จัดมาเนาะบ้านน้องชายก็อยู่ติดกันออกไปห่างกันแค่อ่านิดเดียวจ้ะกันวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อ่ะบ่ได้ร่วมกันเบิดทุกคน วันนี้ครบทีม
On recommence. Fais une belle tête, Lily. Un, deux, trois. Une autre comme ça.
ครบทีมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พี่น้องตอนเที่ยงนะคะ ยี่สิบห้า ตอนเที่ยง
Tu veux faire des photos? Ouais. Tu tiens bien. Alors, il faut tenir comme ça, regarde. Tu mets ça.
อันนี้แม่
Voilà,
นี่แม่ลูกสาวหล่า
Enlève le doigt sur le flash. Regarde, là, il faut pas mettre le doigt là, regarde, faut pas mettre ici. Là, tu vois, faut pas mettre ici.
ครอบครัวเฮาครบทีม วันนี้ on est combien Aaron? Nous sommes combien? Nous โยบลอครบทีม สิบห้า คนนะคะ พอดีครอบครัวเราเต็ม ครอบครัวน้อย พี่น้อง มาแล้ว Père Noël มาแล้วพุ่นน่ะ Père Noël
Tu appuies ici.
Père Noël
Fort.
มื้อนี้เบิดไปหลายล้านเลยเนาะ Père Noël เนาะเบิดหลายล้าน <laughs> นี่นี่สาวน้อยพุ่นนะผู้นี้นี่งามกันหมู่ในโลก ในห้าโลกแปดโลกคุณนางงามหลาย
Tu veux faire des photos?
โอ้ยนั่นเบิ่งมากันลูกลงนั่นน่ะ
มามีบนกล่องไง
ยังเปิดหอยกันอยู่ข้างนอก ว้าวสามพี่น้องเพิ่นเออ โอ้เพิ่นนะแต่ว่ายังบ่ทันเริ่มกินข้าวนี่อาเวียนใส่ของขวัญกันละบัดนี้นะ เออ ยังไม่ได้เริ่มรับประทานอาหารเลย เออฮะก็เป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง
Il y a trop de cadeaux là. Bah si, c'est joli ça. Ah si. Sinon, c'est- sinon je mettrais là-bas, c'est tout pour moi.
นางตบแต่งทั้งหลายแกเป็นไอดานี่แล้ว จัดทำนะคะพี่น้อง จัดเองนะจ๊ะบ่ต้องซื้อเพิ่นถ้าซื้อเพิ่นแล้วมันแพง
Waouh, c'est votre cadeau là. Tous les deux là.
หันหน้ามาสองเอ้ยน้องหันหน้ามา
Non. Oh là-bas, c'est
สวนะ Retourne-toi บ่เข้าใจได้อหันป่าว่าหันหน้ามา
Oh bah voilà, c'est joli.
Pas les chauffer d'abord après.
Chef cuisine สั่ง chef cuisine บ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้มีแต่ตกแต่ง โอ้ หอยนางรมก็มาแล้ว
C'est la belle vie quoi, t'as juste
Ouais, c'est ça, ouais. อากาศวันนี้ฝนตกพี่น้อง อันนี้อากาศในสวนเด้อนี่เด้อบรรยากาศในสวนมื้อนี้บ่ไฟแสงสีบ่เห็นได้อมื้อนี้เนาะเพราะว่ามันฝนตก <laughs> บ้านสวนเฮาก็รกรกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอากาศเย็นหนาวแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมา เอาเอาเอาอันของที่ว่าเฮาต้องใส่ตู้เย็นหั่นบ่ต้องใส่พี่น้องเอามาตั้งไว้ข้างนอกแล้วก็แล้วก็เย็นเลย เย็นกว่าตู้เย็นอีกไอ้น้องกำลังเปิดหอยนางรมนี่ป๋าโทบ่เปิดเบิดตี้กินเบิดบ่นี่ฮะสิบ่ได้สิบ่ได้เมาหอยบ่นี่ <laughs> นี่ อ่า เดี๋ยวเอ๋ยสิไปเตรียมหมักนาว เดี๋ยวไปเตรียมมะนาวน้ำส้ม น้ำส้มใส่กันกับอันน่ะหอมแดงป้าดรอรอประจำบ้านเนี่ยนะโอเคบันนี้ป้าปี้สิเริ่มแล้วเด้อบันนี้เอาให้พรให้พร
มีชีวิตใหม่เลย
เนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอเค bon appétit บัดนี้
เปลี่ยนยก
Non.
แซ่บบ่คุณยาย อะไรไหมจ๊ะอืม
Aaron,
ขาดบ่ได้ก็แม่นฟัวกราพี่น้องฟัวกราบ้านโอ้ยเด็กๆชอบกันแท้
Un peu d'eau et après je te servirai Seven Up après.
Regarde, regarde, regarde,
En fait, tu décortiques ton sandwich quoi. Tu le manges en trois étapes.
Père Noël ขอบใจเด้อซื้อฟัวกรามาอันนี้
ตาเบ้หมดแล้ว
เออตาบีตรงใหญ่ได้มื้อนี้เป็นเจ้าภาพ
เราเป็นคน
โอ้ยแล้วก็แต่ละกระถางงามๆนี่ก็แม่นน้องไผ่คนสวยบ่ตะได้งามๆก็ต้องเป็นคนสวยที่เป็นผู้เฮ็ดว่าล่ะพุ่นน้องชายอ่ะนี่นี่มันแน่หลานสาวกันอายอีกนั่นนะอ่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 ะว่าแตตันนั่นงามแท้งามแท้เออแซ่บแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เขาแต่เริ่มเลยนี่เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มนะจ๊ะ
มุยเต
เออ อันนี้แม่นออนไลน์เขาแต่ entrée เด้อนี่เด้อบ่ทันหอดปลาเด้อนี่
มันสิเบิดแล้วมันสิเบิดแล้ว
เก็บภาพกันหน่อย เก็บภาพกันหน่อย อ้าว ทุกงานต้องเก็บภาพ
กล้องกล้อง
ทีนี้ก็เริ่มแล้วบานีแจกของขวัญกันละบานีพี่น้อง อ้าว จัดเตรียมจัดเตรียม
Eh, moi j'ai eu la liste. Viens passer, viens, viens passer.
เวลาช่วงโอกาสเอ่อเวลาที่รอคอย เวลาที่รอคอย
J'ai mis ton catalogue.
เก็บเบี้ยเบี้ยผ่าน
Bisous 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 bisous.
Est-ce que tu vas c'est bon?
เออคัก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 สิบ่สำนานขนาดอู้สำนานขนาดเด้อปออันเปิดของขวัญนี่เด้อ Voilà, alors celui-là,
เบาคอยแล้วบ้าง
ça c'est Alina.
Attends, attends, donne chacun son tour.
Ah.
เบาแล้วสั่งตัวนี้ไป
Hola, hola, hola.
Alina, c'est toi.
C'est quoi?
On ouvre, on ouvre. ทีนี้ก็คือปลาอาหารนะคะ จะมีสเต็ก roast beef หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็เพิ่นมีอ่ะลูกสาวหลาเป็นผู้เตรียมให้
J'ai pris exprès parce qu'Aaron il avait pas et les enfants. Tout est, tout est démuni. Pourquoi il n'y a pas de sauce dessus?
C'est toi, c'est toi la
J'ai pas mis. Ça
อ้าว เปิดเปิดโอ้โอ้ล่ะโอ้ตุ๊ตีซะ
Quoi?
Surprise Yves Saint Yves Saint ไม่อย่างเนาะบัดนี้เนาะไม่อย่างเนาะโอ้
C'est trop beau, hein?
Ouh, la vie est belle.
Nous, on met du whisky dedans.
นี่
Ah, pourquoi? Il faut mettre quoi alors?
โอ้ยหอมหอมตลอดกาล
De l'eau?
Merci.
Cognac. Mais
โอ้ Foie gras.
Oh là là.
โอ้บายโอ้
C'est quoi ça?
Ah, ça c'est bien ça aussi.
กินคริสต์มาสกันตั้งแต่เที่ยงพี่น้อง จนฮอดตอนนี้จะสองทุ่มละ ยังบ่ทันเลิกกัน <laughs> อีกสักหนึ่งชั่วโมงนี่ละจังจะเลิกกันเพราะว่ามีพี่สะใภ้กับพี่ชายทำงานพรุ่งนี้ คลิปต่อไปแม่นปีใหม่เนาะเทศกาลปีใหม่ แต่ว่าแต่นี้ก่อนฮอดปีใหม่นี่ จะพยายามอีกรอบนะคะ จะพาเขาไปเที่ยว Paris แต่พี่น้องนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ